ไม้โบกมือกับบุ๋มบิ๋มเห็นหน่อย โบกอย่างเดียวบุ๋มบิ๋มบอกว่าขอเสียงดังๆหน่อย ได้แล้วบุ๋มบิ๋มน่าจะประมาณ3 ล้านกว่าคนนะครับไหวไหมครับ
บูธแตกแน่ๆเลยต้องไปกระซิบทีมงานก่อนแล้วว่าเตรียมตัวรับมือเลย
บูธแตก ได้เลยครับ จัดไปขอบคุณมากนะครับ
ขอบคุณค่ะ
ขอเสียงปรบมือครั้งนี้กับบูธของเนสเล่นะครับเนสเล่โปรเฟชชั่นอลจัดเต็มมากมาเป็นครัวเลยนะครับว่าแต่ตอนนี้ป้ายไฟของน้องคริสพร้อมไหมครับพร้อมแฟนคลับของคริสอยู่ไหนขอเสียงหน่อย ดีจังเลยผู้ที่มางาน Makro HoReCa สมัครสมานสามัคคีมากนะครับเป็นทั้งแฟนคลับของคริสด้วยแล้วก็ฟิล์มแจมด้วยใช่ไหมครับไหนใครเป็นแฟนคลับของทุกหนุ่มเลยขอเสียงดังๆหน่อย ว่าแต่ใครเป็นแฟนคลับของแมคโครขอเสียงหน่อย โอ้โหยอดเยี่ยมมากสีสันสดใสมากนะครับวันนี้เอาโบกไม้โบกมือกันหน่อยโบกไม้โบกมือกันหน่อยป้ายไฟพร้อมไหมครับ พร้อมนะครับป้ายไฟตอนนี้กำลังจัดการชาร์จแบตอยู่นะครับตัวไอสัญญาณหายไปไหนออกมาแล้วนะครับคุณผู้ชมลองดูไปด้านหลังของเรานะครับเราจะเห็นป้ายไฟใหญ่บึ้งมากว่าแต่ป้ายไฟขนาดเล็กด้านหน้ามีไหมป้ายไฟของคริสอยู่ไหนในชูหน่อย ตอนนี้เริ่มต้นติดไฟไว้ได้เลยนะครับเพราะว่ากิจกรรมของเราเนี่ยอย่างที่บอกไว้นะครับว่าบนเวทีกลางเรามีกิจกรรมจากพันธมิตรทางธุรกิจและจากเหล่าศิลปินนะครับจัดเต็มมากในงาน Makro HoReCa หรือมหกรรมธุรกิจอาหารประเทศไทยครั้งที่ 16 นะครับครั้งที่ 16 ด้านหน้าบอกว่าอายุเท่าเราเลยอะเพราะเราอายุ 16